สวัสดีครับผมชาววันจันทร์ครับผม นี่ก็มา กินกาแฟกันนะครับเด้อครับผมชาววันจันทร์ มา รับประทานกาแฟแล้วก็แม่ค้ากาแฟก็เอาเงิน แบ่งของล่อเก่ามาให้รับชมรับเบิ่งนะครับเนาะ ครับผม เออ ร้านกาแฟครับผม ติดถนนใหญ่ครับเลยรถวิ่งกันเซ้าไซครับอืมจะได้ติดถนน ครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับเนาะ <coughs> ครับ แม่ค้าเอามาให้นะครับเนาะ <coughs> เป็นแบ่งเก่า ล่อเก่า ครับ หลายใบครับผมทั้งแบ่งร้อยแบ่งยี่สิบ แบ่งห้าสิบ ครับ จะได้ติดคลองน้ำนะครับเนาะคลองน้ำใหญ่ ก็มี แบ่งร้อย แบ่งร้อยแบ่งห้าสิบ อ่ากับแบ่งยี่สิบ ครับยี่สิบ สี่ใบ แม่ค้าขายกาแฟ ได้มากนะครับเนาะวันนี้เก็บไว้ พอดีไม่กินกาแฟก็เลย เอาไม่ชม แบ่งร้อยครับผมงามครับผม เก่า ลอกเก่า ขายกาแฟได้ไหม <laughs> ไม่รับชมนะครับเนาะ เก่าครับเก่ารุ่นเก่าแบ่งยี่สิบรุ่นเก่าลอกเก่าครับ สองใบ สวยงามดีครับผม นี่อันนี้เป็นรุ่น สวยงาม อืม สวยงามครับผม แม่ค้าขายกาแฟมัน เยอะมากเอ่อ คนที่มาซื้อกาแฟก็ เอามาซื้อนะครับแม่ค้าเราก็เป็นคนเก็บไว้ อย่างร่อยครับผมงามครับ งามดี เราเก่า สวยงามครับไม่ไหม้ครับ อืม ไม่ไหม้ครับผม เออสวยงามครับผม เอามาให้รับชมนะครับเนาะ นี่แบงค์ห้าสิบ แบงค์ห้าสิบก็งามครับผม สิบก็งามมากเลย เออ สิบเก่า ด้านหลังครับผม ด้านหลังก็สวย สวยงามครับผมด้านหลัง ครับ ข้าก็เก็บสะสมไว้ มาให้ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะว่า ซื้อน้ำไม่ค่า <laughs> ขอซื้อครับผม เนี่ย ผม ขาบ้านนะครับ ขอซื้อน้ำแม่ค้า สวยงามครับผม จะเป็นรอยงามเลย หนึ่งห้าสิบจังสวยรุ่นเก่าครับ ครับ รุ่นนี้งามครับ แม่ค้าเนี่ยก็ตาดีครับตาถึงกันครับแบ่งเก่าๆแกก็เป็นคนมาเก็บกันสะสมกันครับผม ไม่เฮา รถก็แล่นหลายครับผมติดถนนใหญ่ ครับผม เออ แบงค์ร้อยก็ เอาล้อเก่านี่ก็ ช่วงนี้ก็หา แต่ว่าหายากอยู่แล้วครับผม บางคนก็เก็บไว้ครับ แบงค์เก่าสิเก็บไว้ มีกันทุกบ้านแหละครับผมไม่ใช่ว่าบ่มี แต่ว่า บางท่านก็อาจจะเก็บบางท่านอาจจะไม่เก็บนะครับเนาะ มีราคาหมดครับผมแบงค์หมดนี่ แบงค์เก่าๆนี่มีราคาหมดครับ อืม บางท่านก็คอมเมนต์มาว่า มีกันทุกบ้านแหละนะว่าก็มีอยู่ครับเกิดทุกบ้านเรื่องมีมีทุกคนแหละนะ บางท่านอาจจะบ่บ่บ่รู้จักปานใดบางท่านอาจจะว่านั่น เงินเก่าเงินพระเจ้าอยู่หัว เก่าๆจังซี้มันก็น่าสะสมไว้ครับผม ยังแบ่งห้าสิบนี่ก็ ถือว่าสวยงามเลยครับผมห้าสิบ สวยงามมากๆเลย นี่ค่ะ งามจริงๆเลยครับผม ยี่สิบรอเก้า ฮะ ประมาณนี้แหละครับผม